สวัสดีครับ คุณผู้ชม Headlightmag ทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมคิวยุทธพิชัยอีกเช่นเคยนะครับ วันที่ 1 เมษายนนะครับปี 2024 เนี่ยก็ถือเป็นช่วงเวลานะครับแห่งการเริ่มต้นบังคับใช้นะครับมาตรฐานไอเสียใหม่สำหรับรถยนต์ที่จะออกจำหน่ายในบ้านเรานะครับอย่างรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องผ่านมาตรฐานไอเสียระดับยูโร 5 นะครับนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้บริษัทรถยนต์ต่างๆเนี่ยนะครับจะต้องปฏิบัติภารกิจในการที่จะพาผลผลิตของตัวเองเนี่ยนะครับไปสู่มาตรฐานดังกล่าวให้ได้ เรียกได้ว่าเป็น Mission to Euro 5 ก็ว่าได้นะครับในช่วงตั้งแต่ต้นปี 2024 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็อาจจะได้เห็นหลาย ๆ ค่ายเนี่ยมีการเปิดตัวผลผลิตใหม่ของตนเอง โดยเฉพาะในกลุ่มรถกระบะแล้วก็รถยนต์อเนกประสงค์อย่าง PPV เนี่ยนะครับกันต่อเนื่องเรื่อยมา แล้วก็มาถึงล่าสุดคิวของ PPV อย่าง Mitsubishi Pajero Sport ซึ่งก็เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับรุ่น Minor Change ปี 2024 ในวันนี้เนี่ยนะครับก็จะมาพูดถึงนะครับในส่วนของความเปลี่ยนแปลงนะไม่ว่าจะเป็นด้านรูปลักษณ์ภายนอกรวมถึงสมรรถนะการขับขี่ที่เปลี่ยนไปของ Mitsubishi Pajero Sport Model Year 2024 ครับสำหรับตัว Pajero Sport ใหม่เนี่ยนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งรุ่นปกติ ซึ่งก็จะปรับรุ่นย่อยใหม่มีให้เลือกทั้งรุ่น Prime ปรับมาจากรุ่น GT Plus มีรุ่น Ultra ปรับมาจากรุ่น GT Premium แล้วก็ชุดแต่งที่เป็น Elite Edition เนี่ยก็มีมาให้เลือกเช่นกัน ราคาจำหน่ายก็มีการปรับเพิ่มขึ้น 4,000 ถึง 10,000 บาท แล้วแต่รุ่นย่อยคันที่เห็นอยู่นี้เนี่ยก็จะเป็น Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition รุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ ราคาอยู่ที่ 1,689,000 บาท จุดที่แตกต่างด้านหน้าเลย ตัวกระจังหน้าของ Pajero Sport Model 2024 เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนในส่วนของด้านบนนะครับ จะเห็นได้ว่าดีไซน์ตรงนี้เนี่ยเลือกใช้รูปทรงของกระจังหน้าที่เป็นหกเหลี่ยมมาบริเวณด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็ช่องดักอากาศบริเวณใต้กันชนหน้าก็จะเปลี่ยนรูปทรงนะครับซี่เนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นดูดุดันขึ้น แล้วก็รุ่นที่เห็นอยู่เนี่ย Elite Edition ก็จะมีการตกแต่งด้วยสีดำไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าแล้วก็ชายด้านล่างนะครับ ในส่วนอื่นยังคงเหมือนกันกับรุ่นก่อนหน้านี้เลย ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า LED มีระบบฉีดล้างไฟหน้า ทางด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ มีไฟตัดหมอก แล้วก็ไฟส่องสว่าง Cornering Light มาให้ เซ็นเซอร์ด้านหน้าเนี่ย6ตำแหน่งมีมาให้อยู่แล้วนะครับ กล้องด้านหน้าก็มีมาให้อยู่แล้ว ถัดมาที่ทางด้านข้างนะครับ สิ่งเดียวที่เราจะสามารถสังเกตความเปลี่ยนแปลงของรุ่นใหม่และรุ่นเก่าได้เนี่ยก็คือล้ออัลลอย ล้ออัลลอยที่ติดตั้งมาให้ใหม่เนี่ยก็เป็นขนาด 18 นิ้วเท่าเดิม ยางที่ให้มาก็เป็นยางไซส์เดิม 265 65 R18 นะครับ เพียงแต่ว่าลวดลายของล้อเนี่ยก็จะเปลี่ยนไป ใช้รูปทรงคล้ายๆกับตัวใบพัด ถ้าเป็นรุ่นธรรมดารุ่นปกตินะครับ Prime กับ Ultra เนี่ยก็จะเป็นสี two-tone ปัดเงา แต่พอเป็นรุ่น Elite Edition เนี่ยซึ่งก็จะเน้นอุปกรณ์ตกแต่งที่เป็นสีดำ เพราะฉะนั้นล้ออัลลอยเนี่ยก็จะถูกปรับให้เป็นสีดำ นอกจากนี้ในรุ่น Elite Edition นะครับอย่างที่บอกไปคือเอาใจคนชอบสาย dark นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของกรอบกระจกมองข้าง รวมถึงมือจับเปิดประตูภายนอกเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรวมก็จะดูมีความเข้ากันกับองค์ประกอบอื่นๆ ที่เป็นสีดำอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัวราวหลังคารวมถึงตัวหลังคาที่เป็นสีดำตัวนี้ก็จะมีความ match กันมากขึ้น ในส่วนอื่นๆนะครับอย่างกล้องรอบคัน ระบบเปิดประตูแบบ Entry Keyless ตรงนี้มีมาให้อยู่แล้ว ต่อเนื่องมาที่ทางด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็ยังคงเหมือนกันกับรุ่นเดิมเลยนะครับสำหรับ Pajero Sport Model Year 2024 รุ่นที่เป็น Elite Edition อุปกรณ์ตกแต่งสีดำยังคงมีมาเหมือนเช่นเคย ไม่ว่าจะเป็นสปอยเลอร์คิ้วเหนือช่องติดตั้งแผ่นป้ายทะเบียน รวมถึงชายล่างบริเวณกันชนท้ายก็ยังคงเป็นสีดำนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้อยู่แล้วฝาท้ายแบบเปิดปิดด้วยไฟฟ้าอยู่แล้ว ตรงนี้อุปกรณ์ต่างๆ ยังคงเหมือนกันกับรุ่นเดิม ฝาท้ายนะครับก็ยังคงเป็นแบบไฟฟ้าเหมือนกันกับรุ่นก่อนหน้านี้ เปิดขึ้นมาก็จะพบกับพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังตรงนี้นะครับ จุดที่ผมชอบเนี่ยก็คือการพับเบาะซึ่งทำได้ค่อนข้างที่จะราบเรียบนะครับ จุดหนึ่งที่ไม่ชอบแล้วก็อยากจะให้มีการปรับปรุงแก้ไขก็คือว่า ยางอะไหล่นะครับณปัจจุบัน Mitsubishi Pajero Sport ก็ยังไม่ได้มีติดตั้งมาให้นะครับมีเพียงแค่ชุดปะยางฉุกเฉินมาให้ ซึ่งบางทีเนี่ยลักษณะความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยของยางเนี่ยนะครับชุดปะยางฉุกเฉินมันเอาไม่อยู่นะครับผมว่ายางอะไหล่เนี่ยมันเป็นสิ่งจำเป็นมากๆ โดยเฉพาะถ้าเป็นรถกระบะหรือว่ารถ PPV โดยเฉพาะรุ่นขับเคลื่อน4ล้อ ซึ่งบางทีเนี่ยอาจจะต้องมีการไปขับบุกป่าฝ่าดงขับไปทางออฟโรดนะครับผมว่าอุปกรณ์เนี้ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรขาดอย่างยิ่งนะก็ฝากเอาไว้พิจารณาด้วยสำหรับทาง Mitsubishi นะครับคือต้องบอกว่าโดยรวมเนี่ยนะสำหรับมาดภายนอกของ Mitsubishi Pajero Sport Model Year 2024 เนี่ยนะถ้าว่ากันตามตรงเนี่ยถ้าจะหาข้อแตกต่าง มันก็เหมือนกับการเล่นเกม Photo Hunt นะครับแต่สิ่งที่มันมีความเปลี่ยนแปลงนอกเหนือจากนี้แล้วก็เป็นจุดที่มีความเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ Pajero Sport รุ่นปี 2024 เนี่ยผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร 5 นั่นก็คือขุมพลังนั่นเอง จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าหัวใจหลักสำคัญของการเปลี่ยนแปลงใน Pajero Sport รุ่นใหม่เนี่ยนะครับอยู่ที่เครื่องยนต์นะครับต้องบอกว่าใน Mitsubishi Pajero Sport ใหม่เนี่ยนะครับก็มีการติดตั้งขุมพลังรหัสใหม่ จากเดิมที่เป็นรหัส 4N15 เนี่ยตอนนี้เปลี่ยนมาใช้ 4N16 เวอร์ชันเดียวกันกับที่ติดตั้งอยู่ใน Mitsubishi Triton รุ่นปัจจุบัน ถามว่าความแตกต่างนะครับระหว่าง 4N15 กับ 4N16 เนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับต้องบอกว่าพื้นฐานเครื่องยนต์เนี่ยก็ยกมาไม่ว่าจะเป็นตัวกระบอกสูบความยาวช่วงชักต่างๆ คือมีความใกล้เคียงกัน แต่ว่ามีการปรับในส่วนของชิ้นส่วนเครื่องยนต์ให้หันมาใช้วัสดุอลูมิเนียมน้ำหนักเบาเพิ่มมากขึ้นนะครับมีการเปลี่ยนหัวฉีดแรงดันเพิ่มขึ้นจาก 1,800 เป็น 2,000 บาร์แล้วก็มีการปรับในส่วนของสายพาน timing เปลี่ยนมาใช้โซ่ timing แทน แล้วก็มีการ mapping นะครับในส่วนของเครื่องยนต์ใหม่นะสิ่งที่ได้จากการปรับเครื่องยนต์ในรอบนี้แน่นอนว่าสามารถผ่านมาตรฐานไอเสียระดับยูโร 5 ได้ ก็คือมีการปล่อยแก๊สน็อกเนี่ยน้อยลงนะครับแล้วก็ได้แรงม้าเพิ่มขึ้นจาก 181 เป็น 184 แรงม้ามาที่ 3,500 รอบต่อนาที แล้วก็แรงบิดยังคงเท่าเดิมที่ 430 นิวตันเมตรนะครับแต่ถ้าไปดูกราฟเนี่ยแรงบิดจะมาเป็น flat torque จากเดิมเนี่ยจะอยู่ที่ 2,500 นะครับตอนนี้เนี่ยกว้างขึ้นเป็น 2,250 ถึง 2,500 รอบต่อนาที ก็เรียกได้ว่า สามารถเรียกแรงบิดมาให้ใช้งานในช่วงรอบที่กว้างมากขึ้น แล้วก็นอกจากนี้นะครับตัวชุดเกียร์อันนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าชุดเกียร์เนี่ยนะครับเปลี่ยนจากเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะมาเป็นเกียร์อัตโนมัติลูกใหม่นะครับ6จังหวะ จริงๆจะบอกว่าเป็นลูกใหม่ก็อาจจะไม่เชิงเสียทีเดียวนะครับเพราะว่าเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะตรงนี้เนี่ยก็ยกมาจากทั้งไทรทันรุ่นปัจจุบันแล้วก็รุ่นก่อนหน้านี้ คือถ้าไปสังเกตตัวอัตราทดของแต่ละเกียร์เนี่ยคือเท่ากันเลย เพียงแต่ว่า mapping ต่างๆของเกียร์เนี่ยก็จะแตกต่างกันไปแล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวเฟืองท้ายหรือว่า Final Ratio ก็มีการเปลี่ยนเหมือนกันนะครับจากเดิมที่เป็นเบอร์ 3.692 ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นเบอร์ 4.090 ก็คือเฟืองท้ายทดจัดขึ้น มีความ match กับตัวอัตราทดเกียร์ใหม่เช่นเดียวกัน ผลจากการเปลี่ยนนะครับตัวเครื่องยนต์ใหม่แล้วก็ระบบส่งกำลังใหม่เนี่ยก็ทำให้ Mitsubishi Pajero Sport รุ่น Model Year 2024 นะครับมีน้ำหนักเบาลง 15 กิโลกรัม ก็คือ Curb Weight เนี่ยน้อยลง 15 กิโลกรัม แต่ว่าการเปลี่ยนตัวเครื่องยนต์แล้วก็เกียร์ใหม่เนี่ยยังคงมีน้ำหนัก total weight หรือว่าน้ำหนักโดยรวม ซึ่งรวมทั้งตัวรถทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นตัวชิ้นส่วนต่างๆ แล้วก็ของเหลวยังคงเท่าเดิม แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนะครับช่วงล่างเนี่ยก็มีการปรับใหม่ด้วยเช่นกัน จุดที่มีการเปลี่ยนแปลงคือโช้คอัพโช้คอัพเนี่ยใช้ part number คนละตัวกันกับรุ่นที่แล้วนะครับแล้วก็ตัวกระบอกโช้คอัพเนี่ยจะมีขนาดใหญ่ขึ้น setting ต่างๆ ก็จะหนึบขึ้นนะแล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆของช่วงล่างไม่ว่าจะเป็นสปริงเหล็กกันโคลงแล้วก็ปีกนกอะไรต่างๆเนี่ยยังคงเหมือนกันกับรุ่นเดิมนะครับมีความเปลี่ยนแปลงเฉพาะ shock absorber เท่านั้น ในแง่ของการขับขี่เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังในช่วงท้ายคลิป แต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยพาไปดูอีกความเปลี่ยนแปลงหนึ่งนะครับซึ่งเกิดขึ้นบริเวณภายในห้องโดยสารตรงนี้เนี่ยก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกัน ทาดา เข้ามาดูที่ภายในห้องโดยสารนะครับ ความเปลี่ยนแปลงนะครับภายในห้องโดยสารของ Mitsubishi Pajero Sport รุ่นปี 2024 แน่นอนว่าเป็นการปรับแบบ minor change เพราะฉะนั้นชิ้นส่วนหลักๆ มันก็ยังคงเหมือนกันกับรุ่นที่แล้วนั่นแหละนะแต่ว่าส่วนที่เปลี่ยนแปลงไปก็จะเป็นในแง่ของการตกแต่งตามจุดต่างๆ เล็กๆ น้อยๆ เริ่มจากอะไร นี่ครับถ้ามาดูที่ชิ้นส่วนตกแต่งบริเวณแผงคอนโซลหน้ารวมไปถึงแผงประตูเนี่ยชิ้นตกแต่งบริเวณเส้นนี้เนี่ยรวมไปถึงชิ้นแผงประตูที่เชื่อมมาถึงบริเวณคอนโซลหน้าตรงนี้นะครับก็จะเปลี่ยนจากสีเงินมาเป็นสี Titanium Grey ก็คือสีเนี่ยจะเข้มขึ้นนะครับสีที่เข้มขึ้นเนี่ยก็จะมา match กับสีภายในที่มีความเปลี่ยนแปลงไปนะครับตัวเบาะเองยังคงเป็นวัสดุหนังสังเคราะห์เช่นเคยเป็นเบาะหนังแบบ heat guard เช่นเคยก็คือสามารถลดการอมความร้อนเวลาที่เราจอดตากแดดนานๆได้ถ้าเทียบกับเบาะหนังปกติเนี่ยนะครับเขามีการศึกษาว่าตัวเบาะ heat guard เนี่ยช่วยลดนะครับอุณหภูมิที่มาสะสมบริเวณเบาะเนี่ยได้ถึง 9 องศาเลยทีเดียวนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยสีของหนังก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับจากเดิมเนี่ยจะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงนะครับแล้วก็มีการตัดเย็บด้วยลายที่เป็นลายทางแบบนี้นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนลายมาเป็นแบบลาย diamond cut ซึ่งก็ช่วยทำให้ภายในเนี่ยดูหรูหราขึ้นนอกจากนี้ถ้ามาดูบริเวณหลังคาเนี่ยนะครับผ้าหลังคารวมถึงเสา A pillar เสา B pillar ก็คือเสาทุกเสาที่อยู่ภายในเนี่ยนะครับจะเปลี่ยนจากสีเบจมาเป็นสีดำแล้วนอกจากนี้ในส่วนของหน้าจอกลางนะครับที่เป็นศูนย์รวมแห่งนะระบบนำทางระบบเชื่อมต่อรวมถึงระบบ Entertainment ต่างๆเนี่ยก็มีการปรับใหม่เช่นกันจอยังคงเป็นจอแบบ 8 นิ้วทัชสกรีนเช่นเดิมแต่ว่ากราฟิกจอเนี่ยก็มีความเปลี่ยนแปลงไปนะครับแล้วก็ตัวจอชุดมาตรวัดนะครับในรุ่น Ultra แล้วก็รุ่น Elite ขับ 2 ขับ 4 ตอนนี้ได้ชุดมาตรวัดใหม่เป็นแบบ Full Digital หน้าตาการแสดงผลเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันกับ Mitsubishi รุ่นใหม่ๆ อย่างเช่น Xpander HEV นะครับการแสดงผลก็จะดูสวยงามขึ้นก็จริง แต่ว่าในแง่ของความง่ายต่อการอ่านค่าเนี่ยก็อาจจะยังคงทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็มีการเพิ่มการแสดงผลนะในฟังก์ชันต่างๆ มาให้อย่างเช่น ตัวระบบขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยก็สามารถเลือกให้โชว์บนหน้าจอมาตรวัดตรงนี้ได้ ก็ดูเป็นจุดที่ทำให้ตัวรถเนี่ยมีความทันสมัยมากขึ้นนะครับฟังก์ชันต่างๆที่ติดตั้งให้มาก็จะเหมือนกันกับรุ่นก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นปุ่มเปิดปิดฝาท้ายจากภายในนะครับมีแท่นชาร์จ wireless charger มาให้ Paddle Shift อันนี้มีมาให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็น Paddle Shift ที่ติดตั้งอยู่บริเวณคอพวงมาลัยเลยนะไม่ว่าจะหมุนพวงมาลัยไปองศาไหน Paddle Shift ก็ยังคงอยู่ที่เดิมนะครับแล้วก็ก้านเนี่ยก็ค่อนข้างยาวคล้ายๆกันกับพวกรถแข่งแรลลี่นะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็น DNA ของ Mitsubishi ที่นำมาติดตั้งใน Pajero Sport ตั้งแต่รุ่นแรกๆแล้วนะครับนอกจากนี้ส่วนที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นก็คือนี่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยยังคงเป็นแบบ multifunction สี่ทิศทางไม่ว่าจะเป็นเข้าออกขึ้นลงสามารถปรับได้ค่อนข้างที่จะหลากหลายให้เข้ากับตัวคนขับเลยนะครับแต่ว่าดีไซน์เห็นไหมว่ามีความเปลี่ยนแปลงไป คือดีไซน์เนี่ยมันก็จะเหมือนกันกับ Mitsubishi Triton ใหม่ แล้วก็ Mitsubishi Xpander HEV ใหม่นะครับ ก้านฝั่งขวาเนี่ยก็เอาไว้ปรับในส่วนของระบบ Adaptive Cruise Control ซึ่งมีมาให้ตั้งแต่รุ่นก่อนหน้านี้อยู่แล้ว มีกล้องมองภาพรอบคันมาให้ ในขณะที่ปุ่มฝั่งซ้ายก็จะเอาไว้ควบคุมเครื่องเสียงนะครับ ควบคุมการแสดงผลของหน้าจอชุดมาตรวัด ฟังก์ชันตรงนี้เนี่ยก็จะเหมือนกันกับรุ่นก่อนหน้านี้ แล้วก็ถัดมาที่บริเวณคอนโซลกลางกันอีกครั้งนะครับ อีกหนึ่งระบบที่มีการติดตั้งเพิ่มเข้ามาให้นั่นก็คือ Auto Start Stop นั่นเอง หรือว่าระบบดับเครื่องอัตโนมัติเวลาที่เราจอดติดไฟแดงนะครับ ก็จะเป็นอีกออปชันหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาให้เพื่อที่จะทำให้ Mitsubishi Pajero Sport 2024 เนี่ยนะครับสามารถผ่านเกณฑ์ ยูโร 5 ไปได้ แล้วก็มีอัตราการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์นะครับเวลาที่ทดสอบตามมาตรฐาน Eco Sticker เนี่ยก็จะไม่เกินระดับ 200 กรัมต่อกิโลเมตรนะครับซึ่งตัวคาร์บอนที่ปล่อยออกมาเนี่ยก็ส่งผลต่ออัตราภาษีนะครับที่จะทำให้ตัวรถเนี่ยนะครับมีราคาสูงหรือราคาแพงได้ด้วยเช่นกัน นอกเหนือจากนี้นะครับอุปกรณ์ต่างๆที่ติดตั้งมาให้ คันนี้เป็นรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อรุ่นท็อปนะครับระบบขับเคลื่อนก็ยังคงเป็นแบบ full time นะครับเหมือนกันกับรุ่นก่อนหน้านี้ก็คือมีโหมดการขับขี่แบบ 2H 4H ก็คือเป็นขับ 4 แบบ full time มีเฟืองกลางนะครับมาทดอัตราความเร็วการหมุนของล้อคู่หน้าแล้วก็ล้อคู่หลังทำให้สามารถวิ่งบนถนนดำได้โดยอาจจะไม่ได้เกิดความเสียหายต่อระบบขับเคลื่อน รวมถึงขับแล้วล้อไม่ฝืดอะไรทำนองนี้เนี่ยนะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีโหมด 4 High Lock 4 Low Lock เหมือนกันกับรุ่นก่อนหน้านี้เลย ซึ่งถ้าพูดกันตามตรงก็ยังคงเป็นจุดเด่นนะครับแล้วก็เป็นจุดดีจุดเดิมของ Mitsubishi Pajero Sport ซึ่งถ้านับกันจริงๆเนี่ยในตลาด PPV บ้านเราปัจจุบัน ในระดับราคาไม่เกิน 1.7 ล้านเนี่ยถ้าคุณต้องการระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบ full time ก็มีเจ้านี่แหละที่สามารถให้ได้ เพราะว่าถ้าอยากจะได้ระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบ full time ในรุ่นคู่แข่งเนี่ยก็อาจจะต้องกระโดดขึ้นไปซื้อนะครับ Everest รุ่น Platinum 3.0 ลิตรดีเซล V6 ซึ่งราคาตัวนั้นเนี่ยก็จะโดดไปอยู่ที่ 2,279,000 บาท แพงกว่ากันเกือบครึ่งล้านเลยทีเดียวนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับอุปกรณ์ต่างๆที่ติดตั้งมาให้ก็ยังคงเดิมนะครับเบาะนั่งแถวที่ 2 แยกปรับแล้วก็พับได้ในสัดส่วน 60-40 นะครับเบาะนั่งแถวที่ 3 สามารถแยกปรับแล้วก็พับได้ในอัตราส่วน 50-50 ซึ่งเบาะนั่งแถวที่3เนี่ยก็ถือว่ามีการพับที่ดูจะแตกต่างจาก PPV รุ่นอื่นๆนะครับข้อดีก็คือสามารถพับได้ค่อนข้างราบเรียบนะครับสำหรับ Pajero Sport แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ก็ยังคงเป็น PPV รุ่นเดียวที่นะครับน่าจะเป็นที่ชื่นชอบของบรรดาเด็กเล็กนะครับเพราะว่า เพดานด้านบนตรงกลางมีจอสำหรับเอาไว้ดูหนังฟังเพลงนะครับเชื่อมต่อ USB HDMI ได้นะครับเป็นจอขนาด 12.1 นิ้ว ตรงนี้ก็ยังคงมีติดตั้งมาให้เหมือนเช่นเคย เอาละทีนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดนะครับถึง ผลที่ได้นะครับของการเปลี่ยนเครื่องยนต์แล้วก็ระบบส่งกำลังของ Mitsubishi Pajero Sport Model Year 2024 ว่าจะมีการขับขี่ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะครับไป ใน part นี้เนี่ยนะครับก็จะมาเล่าถึง feeling หลังจากที่ได้ทดลองขับคันนี้แล้ว ในช่วงที่เราขับมาเนี่ยต้องบอกตามตรงว่าเส้นทางค่อนข้างที่จะคดเคี้ยวอาจจะไม่สะดวกในการที่จะขับไปด้วย แล้วก็เล่า feeling ไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าคันนี้เนี่ยพอเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่เปลี่ยนเกียร์ใหม่แล้วบุคลิกการขับขี่เป็นอย่างไร อย่างแรกที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะอยากรู้นะครับก็คือในแง่ของกำลังเครื่องยนต์ อย่างที่บอกไปว่าตัวเครื่องยนต์กับเกียร์เนี่ยนะครับน้ำหนักโดยรวมของชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยนะครับเบาลง 15 กิโลกรัมแต่ว่าพอมานับนะครับรวมของเหลวแล้วเนี่ยน้ำหนัก total weight ของ Pajero Sport เนี่ยยังคงเท่าเดิม เพราะนั้นในแง่ของอัตราส่วนน้ำหนักต่อแรงม้าเนี่ยมันแทบจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากเดิม ในแง่ของอัตราเร่งนะครับเท่าที่ขับมาเนี่ยรู้สึกว่าไม่ได้มีความแตกต่างจากรุ่นเดิมเท่าไหร่นัก ก็ยังคงเป็น PPV รุ่นหนึ่งที่มีเรี่ยวแรงมีอัตราเร่งที่ค่อนข้างที่จะใช้ได้ โดยเฉพาะในช่วงรอบกลางแล้วก็รอบปลายเป็นต้นไป พูดง่ายๆก็คือว่าในแง่ของอัตราเร่งไม่ว่าจะเป็นจากจุดหยุดนิ่ง รวมไปถึงอัตราเร่งแซงเนี่ยไม่ได้แตกต่างจากเดิม แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปคือการตอบสนองของเกียร์นะครับซึ่งเกียร์เนี่ยพอเปลี่ยนไปเสร็จปุ๊บ โอเคละเฟืองท้ายทดสูงขึ้น อัตราทดที่เกียร์สุดท้ายเกียร์ 6 ต่ำลงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาวิ่งที่ความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยรอบเครื่องจะต่ำลงนะครับตอนนี้เนี่ยถ้าวิ่ง 100 รอบเครื่องจะอยู่ที่ประมาณ 1,750 รอบต่อนาที ซึ่งต่ำกว่ารุ่นเดิม ผลที่ได้คืออัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ดีขึ้น ตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้จับอัตราสิ้นเปลืองแบบเรียลไทม์นะครับแต่ว่าถ้าดูอ้างอิงจากข้อมูลที่ ระบุอยู่บน Eco Sticker เนี่ยนะครับในรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับจากเดิมที่มีอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 13.5 กิโลเมตรต่อลิตร ตอนนี้เนี่ยขยับขึ้นมาถึง 15.2 กิโลเมตรต่อลิตร ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับแต่พอทดสอบด้วยมาตรฐานของเว็บเราเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่นะครับก็ต้องมารอรุ้นกันอีกที แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนะครับในแง่ของการเปลี่ยนระบบส่งกำลังจาก 6 เป็น 8 speed ก็รู้สึกว่าความต่อเนื่องของเกียร์เนี่ยอาจจะไม่ได้ดีเท่าเดิม ในรุ่นที่แล้วเนี่ยนะครับเกียร์ 8 speed รู้สึกว่าความ smooth จากเกียร์ 1 ไปเกียร์ 2 เกียร์ 2 ไปเกียร์ 3 3 ไป 4 เนี่ยรู้สึกว่ามีความ smooth แล้วก็รอบที่ drop ลงมา มันจะอยู่ในช่วงที่เครื่องยนต์มีกำลังพอดี แต่พอเป็นเกียร์ 6 speed นะครับเกียร์เปลี่ยนขึ้นรอบ drop ลง บางจังหวะบางช่วงเนี่ยอาจจะหล่นลงมาเยอะเกินไปทำให้ตัวรถเนี่ยอาจจะไม่ได้มีกำลังมากนัก เพราะฉะนั้นทางมิตซูเนี่ยนะครับก็เลยชดเชยด้วยการ mapping เกียร์ใหม่ mapping ของเกียร์ใหม่เนี่ยก็ทำให้ไอ้บุคลิกนะครับของ Mitsubishi Pajero Sport เนี่ยมันพร้อมบู๊มากขึ้นนะครับกดคันเร่งลงไปแค่ประมาณ 20-30%เนี่ย kick down ให้ kick down ให้ kick down ให้ คือจะ kick down ให้เก่งไปไหนนะครับตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น mapping ที่ทำมาชดเชยกับอัตราทดเกียร์ที่อาจจะไม่ได้ต่อเนื่องเท่าเดิม โดยรวมนะครับในแง่ของเครื่องยนต์โอเค ผมชอบเพราะว่าเมื่อดูจากตัวเลขสเปคต่างๆ มันมีแวว แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะประหยัดขึ้น แต่ในส่วนของเกียร์ ผมยังชอบเกียร์ 8 สปีดลูกเดิมมากกว่า ตรงนี้เนี่ยนะครับทาง Mitsubishi ก็ให้เหตุผลว่ามันมีความเหมาะสมแล้วนะครับระหว่างเครื่อง 4N16 กับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ แต่ว่าในความเห็นของผมอ่ะคือ 4N15 จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 5 จังหวะ อัตโนมัติ 6 จังหวะ แล้วก็อัตโนมัติ 8 จังหวะยังสามารถทำได้เลยนะครับทำไมเกียร์ 8 จังหวะจะไม่สามารถเอามาจับคู่กับ 4N16 บล็อกใหม่นี้ได้ ตรงนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นในแง่ของต้นทุน เพราะอย่างที่บอกไปว่าต้นทุนของเครื่องเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณหนึ่งนะครับกับการที่จะไปทำให้มันผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร 5 แต่ว่าถ้ามาเปรียบเทียบกับราคาที่เพิ่มขึ้นแค่ 10,000 บาท ผมก็ว่าเขาก็น่าจะต้องไปกดต้นทุนบางจุดให้มันไม่สูงจนเกินไป นะ นอกจากนี้นะครับในส่วนของช่วงล่างนะครับอย่างที่บอกไปว่ามีการปรับสเปคของโช้คอัพซอฟเบอร์ใหม่ให้มีความหนืดมากขึ้น ส่วนตัวจากที่ขับมานะครับผ่านทางคดเคี้ยวตามไหล่เขาในจังหวัดนครศรีธรรมราชมาเนี่ยก็รู้สึกว่าโอเค ตัวโช้คอัพเนี่ยมันพยายามคุมสปริงให้ขึ้นลงอย่างนุ่มนวลมากขึ้น เป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไปมากขึ้นทำให้เวลาที่เราไป เจอถนนที่ไม่เรียบเนี่ยโอเคล่ะตัวรถมันก็มีความนุ่ม แต่เวลาที่รถมันมีอาการ rebound เนี่ยมันจะมีความค่อยเป็นค่อยไปมากขึ้น แต่ถามว่าโช้คที่หนืดขึ้นทำให้บุคลิกรถเปลี่ยนไปขนาดนั้นไหมผมว่าก็อาจจะไม่นะครับโดยรวมแล้ว Pajero Sport Model Year 2024 ก็ถือว่าเป็น PPV สำหรับสายนุ่มนะครับเวลาสาดโค้งอาการเอียงตัวเนี่ยก็ถือว่ามีค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นก็อาจจะส่งผลดีในแง่ของการซับแรงสะเทือน ครอบครัวไหนที่ชอบเดินทางไกลมีคนนั่ง 4-5 คน หรือว่าอาจจะมากกว่านั้นเนี่ยก็อาจจะชื่นชอบในแง่ของความนุ่มสบาย แต่ถ้าสมมุติว่าใครที่เอาไปใช้เป็นรถสำหรับเดินทางคนเดียวเน้นซิ่งเน้นบู๊เดินทางด้วยความเร็วสูงบ่อยๆ ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะนุ่มเกินไปย้วยเกินไปยังขับแล้วไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ในแง่ของช่วงล่าง ในส่วนอื่นๆนะครับอย่างตัวพวงมาลัยเนี่ยแล้วก็ระบบเบรกตรงนี้ก็ไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นทุกอย่างคือเหมือนกันกับรุ่นก่อนหน้านี้ พวงมาลัยแน่นอนว่าเป็นระบบพวงมาลัยแบบผ่อนแรงด้วยไฮดรอลิก เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ได้มีน้ำหนักที่เบาหมุนง่าย ควบคุมง่ายในช่วงความเร็วต่ำได้ดีเท่าไทรตันใหม่ แล้วก็อย่างตัวเบรกเองก็รู้สึกว่าขับแล้วไม่ได้มีปัญหา แป้นเบรกก็ยังคงตอบสนองอย่างเป็นธรรมชาตินะครับเบรกอาจจะมีอาการหน้าทิ่มบ้างนะครับเพราะว่าตัวเบรกเนี่ยนะตอบสนองค่อนข้างไว แต่ว่าถ้าขับไปสักพักเริ่มเกิดความคุ้นชินตรงนี้ก็สามารถบริหารจัดการแรงเบรกได้ค่อนข้างดี ในด้านระบบความปลอดภัยตรงนี้นะครับก็ยังคงเหมือนกันกับรุ่นก่อนหน้านี้ก็คือจัดเต็มอยู่แล้วในแง่ของระบบช่วยเตือนแล้วก็ช่วยชะลอความเร็วด้านหน้านะครับในยามที่เสี่ยงในการที่จะเกิดอุบัติเหตุ ตรงนี้ก็ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างดี สามารถปรับระดับความ sensitive ได้ อย่างมีบางช่วงบางตอนเนี่ยที่ผมลองขับแล้วก็เข้าไปใกล้รถคันข้างหน้ามากเกินไป ตัวระบบก็จะขึ้นเตือนมาว่าติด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 เข้าใกล้คันหน้ามากเกินไป แล้วก็เริ่มสั่งให้ระบบช่วยเบรกหรือว่า BA เนี่ยนะครับเริ่มทำงาน สังเกตจากอะไรจะสังเกตได้จากเสียงของตัวปั๊ม ABS ที่จะเริ่มทำงานจะมีเสียงแบบคลืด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 แต่ยังไม่ช่วยเบรกนะ แค่เตรียมนะครับแค่เตรียมถ้าหากคนขับจะเบรกระบบ BA เนี่ยก็จะเข้ามาช่วยทำงาน ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้ระยะเบรกเนี่ยมันลดน้อยลง แต่ว่ายังไม่ถึงขั้น sensitive นะครับอย่าง Isuzu Mu X เนี่ยผมว่าค่อนข้าง sensitive มากเกินไป แล้วก็สำหรับ Pajero Sport ก็ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับนอกเหนือจากนี้นะครับระบบกะระยะด้านหน้าด้านหลัง ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะครับระบบ Blind Spot ระบบ Rear Cross Traffic Alert ต่างๆ คือมีมาให้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยมีจุด concern นะครับในแง่ของระบบความปลอดภัย ในแง่ของถุงลมนิรภัยนะครับ ถ้าเป็นรุ่น Ultra แล้วก็รุ่น Elite เนี่ย ตรงนี้จัดเต็มอยู่แล้วนะครับ มีมาให้ทั้งคู่หน้าด้านข้างม่านถุงลมนิรภัย แล้วก็ถุงลมนิรภัยหัวเข่าคนขับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นมาตรฐานนะครับของ PPV ในยุคนี้แล้วนะแต่ว่าหลายๆคนอาจจะ concern นิดนึงนะครับ ถ้าหากต้องการซื้อรุ่น Prime ซึ่งเป็นรุ่นล่างสุดเนี่ย ตรงนี้อาจจะดูแบบขาดแคลนไปนิดนึงนะครับสำหรับถุงลมเพราะว่ามีมาให้แค่เฉพาะคู่หน้าเท่านั้นนะอยากจะได้ถุงลมเยอะๆ ก็อาจจะต้องจ่ายเงินไปที่รุ่น Ultra แล้วก็รุ่น Elite นะครับซึ่งก็มีราคาแพงกว่ากันประมาณหนึ่งอยู่นะแต่ผมเข้าใจว่ารุ่น Prime นะครับราคา1ล้าน3แสนกว่าบาทเนี่ยก็อาจจะทำมาเอาใจคนที่อาจจะไม่ได้ต้องการออปชันมากเท่าไหร่นัก โดยรวมความเปลี่ยนแปลงนะครับที่เกิดขึ้นใน Mitsubishi Pajero Sport นะครับก็ถือว่ามีความเป็นเหตุเป็นผลนะครับมันมีเหตุผลของการเปลี่ยนแปลงอยู่ แล้วก็ถ้าเทียบกับราคาจำหน่ายที่เพิ่มขึ้นมาเพียง 4,000 ถึง 10,000 บาทเนี่ยผมว่าก็ได้ข้าวของเพิ่มขึ้นมาประมาณหนึ่งอยู่นะครับส่วนถ้าถามว่าณปัจจุบันเนี่ย Mitsubishi Pajero Sport เนี่ยนะครับมีจุดเด่นอะไรที่จะเอาไปต่อกรกับคู่แข่ง ซึ่งหลาย ๆ รุ่นก็อัพโฉมเป็นรุ่นเปลี่ยนโฉม Full Model Change ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยนะถ้าคุณต้องการ PPV ที่มีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time นะครับ ก็มีแค่ 2 รุ่นย่อยนะครับ 1 ก็คือ Ford Everest 3.0 V6 Platinum ราคา 2,279,000 บาท แล้วก็ 2 Mitsubishi Pajero Sport Model Year 2024 รุ่นย่อย Elite Edition ขับเคลื่อน 4 ล้อ ซึ่งราคาเนี่ยอยู่ที่ 1,689,000 บาท อ่ะ ส่วนต่างถือว่าเยอะอยู่นะครับสำหรับ 2 รุ่นนี้ ถ้าคุณให้ความสำคัญกับเรื่องระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time ตรงนี้เนี่ย Pajero Sport ก็น่าจะเป็นคำตอบที่อาจจะไม่ได้มีคู่แข่งที่สามารถให้ได้ในราคานี้นะครับ ส่วนถ้าไปถามจุดอื่น อย่างเช่นความกว้างของภายในห้องโดยสาร มิติตัวถังที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ รวมถึงเครื่องยนต์บล็อกโตๆนะครับระดับ 200 กว่าแรงม้า ตรงนี้อาจจะยังสู้คู่แข่งได้ยังไม่สมน้ำสมเนื้อนะครับ ก็เรียกว่าอ่ะ นะครับถ้าอยากได้ขับ4 Full Time ใน PPV ก็มีรุ่นนี้แหละนะครับที่ราคาต่ำกว่า 1.7 ล้าน ไม่กระโดดข้ามไป 2 ล้านกว่าบาท ถ้าตัดสินใจนะครับเลือกซื้อ Mitsubishi Pajero Sport รุ่น Model Year 2024 เนี่ยอย่างน้อยๆคุณก็จะได้ความสดใหม่ต่อไปอีกสักประมาณ 2 ปีนะครับเพราะว่ากว่าที่ Pajero Sport รุ่นเปลี่ยนโฉม Full Model Change จะเปิดตัวเนี่ยนะครับก็อาจจะมีปี 2026 ถึง 2027 นะครับยังไม่ได้มีการเปลี่ยนโฉมเร็วๆนี้แน่นอน เอาละครับสำหรับวันนี้ผมคิวยุทธพิชัยก็ต้องขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ หรือว่ามีคำถามนะครับเกี่ยวกับ Pajero Sport Model Year 2024 เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยที่ด้านล่างนะครับ หรือว่าถ้าอยากอ่านข้อมูลเพิ่มเติมก็กดเข้าไปได้นะครับที่ www.headlightmag.com นะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามและพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
เดี๋ยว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 ขอถามแป๊บนึง
อ้าว โอเค มา
ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ full time ที่เป็นไฮไลท์ใน Pajero Sport ข้อดีของมันที่เห็นได้ชัดๆ คืออะไร
ผมจะขออธิบายเพิ่มเติมนะครับสำหรับความแตกต่างระหว่างระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Part Time แล้วก็ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time ที่มีอยู่ใน Mitsubishi Pajero Sport อุปกรณ์หนึ่งนะครับที่มีเพิ่มเติมขึ้นมา แล้วทำให้เราสามารถเรียกระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนี้ได้ว่าเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time ก็คือ Center Differential ซึ่งจะทำหน้าที่ในการแบ่งกำลังระหว่างล้อคู่หน้าแล้วก็ล้อคู่หลัง ล้อคู่หน้าแล้วก็ล้อคู่หลังสามารถวิ่งไปได้ที่ความเร็วไม่เท่ากันในช่วงเข้าโค้ง และไม่เกิดอาการขืน ไม่เกิดอาการหน้าดื้อแล้วก็ลดความเสี่ยงในการเสียหายต่อพวกเฟืองต่างๆ รวมถึงชิ้นส่วนต่างๆ ของระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ สถานการณ์ที่เราจะได้ใช้ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อใน Mitsubishi Pajero Sport เนี่ยนะครับอย่างที่เส้นทางที่เราขับมาเนี่ยบางทีก็จะเจอกับทางโค้ง บางทีจะเป็นโค้งกว้าง หรือว่าโค้งแคบ ความแตกต่างนะครับของการเข้าโค้งด้วยขับเคลื่อน 2 ล้อกับขับเคลื่อน 4 ล้อใน Pajero Sport เนี่ยนะครับคือขับ4เนี่ยนะครับอาการ under ออก หรือว่าอาการหน้าถลายออกของตัวรถเนี่ยจะค่อนข้างน้อยนะถ้าเปรียบเทียบกันกับขับเคลื่อน 4 ล้อกับขับเคลื่อน 2 ล้อนะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่เราจะได้ใช้ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะเป็นขับ 4 ที่สามารถขับบนถนนดำได้ โดยที่ล้อไม่ขืนนะครับบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยขับ4 part time ฉันก็ขับมาแล้วเลย 4H บนถนนดำมันขับได้ถ้าเป็นทางวิ่งตรงๆ แต่ถ้าเป็นทางเข้าโค้งจะสัมผัสได้เลยว่าพวงมาลัยมันจะขืนๆล้อคู่หน้ากับล้อคู่หลังเนี่ยมันถูกบังคับให้หมุนเท่ากัน ซึ่งมันจะเป็นอาการผิดธรรมชาติของรถเวลาเข้าโค้ง เพราะรถเวลาเข้าโค้งเนี่ยล้อหน้ามันจะหมุนเร็วกว่าล้อหลัง เพราะว่ามันอยู่นอกโค้ง ถามว่าขับ 4 4H ในขับเคลื่อน4ล้อ part time ในกระบะหรือว่า PPV รุ่นอื่นเนี่ยสามารถวิ่งบนทางดำได้ไหมก็มี เพียงแต่ว่าคุณก็ต้องยอมรับกับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นกับระบบขับเคลื่อน4ล้อ ซึ่งแน่นอนพอมีอาการขืนเสร็จปุ๊บเนี่ยฟันเฟืองต่างๆ มันย่อมมีอาการกระทบกัน